ជំរាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูเนื้อหาในส่วนแบบฝึกหัดนะครับ ในแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับถามว่าถ้าคนถ้ามีคนถามเวลาเราเป็นภาษาเขมรนะครับคือถ้ามีคนถามเวลาเรานะครับเราจะบอกเขาเป็นภาษาเขมรได้อย่างไรนะครับ แล้วก็โจทย์ก็กำหนดเวลามาให้นะครับเดี๋ยวเราก็มาทำด้วยกันเลยนะครับ คัดลอกมาที่นี่ก่อนสักครู่นะครับอันแรกนะครับก็คือ สิบสองนาฬิกานะครับตอนตอนเที่ยงนะครับภาษาเขมรก็คือใช่ไหมครับใช้คำว่าอะไรครับทางไงตรองนะครับก็คือไม่ไม่ต้องบอกว่าโมงสิบสองก็ได้นะครับคือแค่ทางไงตรองก็จบนะครับเราไม่ไม่ใช่คำว่าดับปีมองนะครับดับปีมองแล้วก็เติมคำว่าทางไงตรองลงไปไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะครับหรือหรือเขาก็ไม่ทำด้วยนะครับเราก็ใช้คำว่าทางไงตรองนะครับแปลว่าเที่ยงตรงนะครับข้อสองนะครับเก้านาฬิกาตอนกลางคืนเนาะก็คือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะเข็มชี้เลขเก้าก็เป็นมองปรำบวนนะครับยุบใช่ไหมครับเก้านาฬิกาตอนกลางคืนนะครับข้อสามนะครับ exactly six พี เอ็ม ก็คือหกโมงเย็นเป๊ะนะครับหกโมงเย็นตรงเราก็ใช้คำว่ามองปรำมวยนะครับกุดนะครับแล้วก็เติมคำว่าเย็นเข้าไปนะครับละเงียนะครับมงประมวยกุดอ่ามงประมวยกวดนะครับละเงียถัดมานะครับเก้าโมงสี่สิบห้านะครับเก้าโมงเช้าสี่สิบห้านาทีก็คือมองปรำบวนนะครับเก้าโมงแล้วก็แซซับปรำเนียตีนะครับสี่สิบห้านาทีถัดมานะครับเจอกันนะครับอีกสามสิบนาทีนะครับไม่แน่ใจในบทเรียนเขาเรียนหรือเปล่าอ่าแต่เราอาจจะไม่ได้เรียนก็ถือว่าเรียนตอนนี้เอาเลยก็ได้นะครับอ่า let's meet ก็คือจวบคเนียใช่ไหมอันนี้อยู่ในบทสนทนาอยู่อ่าจวบคเนียนะครับเตียดอีกเจอกันอีกนะครับสามซับเนียตีนะครับเจอกันอีกสามสิบนาทีนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้า สิบห้า นาที แล้วก็ สี่สิบห้า วินาที อันนี้บอกเวลาละเอียดนะครับ ก็คือ โมง อ่า ดับมวยนะครับ สิบเอ็ด ใช่ไหม ดับมวยนะครับ ดับ ปรัมเนียตี แล้วก็แซ ซับ ปรัม อ่าวิเนียตีนะครับ อันนี้คือโมงดับมวยดับปรัมเนตีแซสปรัมวิเนียตี ครับ ถัดมานะครับ ข้อสองนะครับ ก็คือให้เลือกคำ ที่ถูกต้องนะครับ มาเติมลงในประโยคเหล่านี้นะครับเราก็ คัดลอกมาแล้วมาทำในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้มันเต็มจอเลยดีกว่านะครับ ก็ลองดูความหมายหรือลองเอาคำอะไรไปเติมดูนะครับ เช่น สเอ๊ะทงไงอตึดขยม ตุ่มเนใช่ไหมครับ อลองใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ ผมมักจะเอาอันนี้ไปวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลบตัวหลังนะครับ กึดติงคออาว โน เขาซื้อเสื้อผ้าอยู่ที่ ที่นะครับ เขาซื้อเสื้อผ้าที่ก็คือน่าจะเป็นภาษานะครับแปลว่าตลาดเนาะ อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านโจทย์ง่ายๆก่อนนะครับแองเตลจุบเลี้ยงนี่ อ่าเธอไปงานกินเลี้ยงนี้อ่าไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ เตล โนภาษาที่ตลาด เกิดเดิลเมอร์นะครับเขาเดินดูนะครับแล้วก็จวบเคนียแปลว่าเจอกันนะครับ โมงดอบคือสิบโมงดอทดอทเนียตีนาทีไม่รู้คืออะไรนะครับ ส่วนตัวเลือกก็มีที่เหลือมีทงไงเซาวันเสาร์นะครับ ปีมองเตียดนะครับอีกสองชั่วโมงนะครับ ดับปรัมนะครับก็คือ สิบห้านะครับแล้วก็ไอวันแปลว่าสินค้าเราก็พยายาม หาคำนี้นะครับ มาเติมเช่น ข้อสามนะครับแองเตลจุบเลียงนะครับ คุณไปงานกินเลี้ยงจุดๆนี้นะครับก็คือน่าจะเป็นทงไงเซาก็คือวันเสาร์นี้นะครับ ถัดมานะครับនៅផ្សារគាត់ដើរមើលអីវ៉ាន់นะครับ ที่ตลาดเขาเดินดูสินค้านะครับ ถัดมานะครับ ជួបគ្នាពីរម៉ោងទៀតนะครับ ก็คือเจอกันอีก สอง สองชั่วโมงนะครับ ពីរម៉ោងទៀតទៀតពីរម៉ោងผม เดี๋ยวกลับไปแก้ตรงนี้หน่อยนะครับว่า เจอกันอีกสามสิบนาทีก็เป็น ជួបគ្នាសាមសិបនាទីទៀត จริงๆผมว่ามันใส่ได้ทั้งสองที่นะ แต่ว่าอ่ะ เห็น ในภาษาเขมรก็พูดแบบนั้นนะครับ คือคือถ้าเป็นទៀតสามสิบนาทีเนี่ย ไทยเราพูดอย่างนั้นไหมเจอกันอีกสามสิบนาที แต่ว่าเขมร อาจจะใช้สามสิบนาทีอีกก็ได้นะมัน คือไทยไทยเขมรเนี่ยมันสลับกันไปสลับกันมานะมัน ไม่ต่างกันเส้นทีเดียว แต่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อ่าถัดมานะครับ ข้อหกนะครับโมงดอบนะครับดอบปรัมเนี่ยตี อันนี้ก็คือสิบโมงสิบห้านาที อ่าอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดให้มันสวยหน่อย ข้อหนึ่งนะครับเอ๊ะทงไงอาทิตย์พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับขยม ตุมเนนะครับ ฉันว่างนะครับ ข้อสองนะครับ គាត់ទិញខោអាវនៅ เขาซื้อเสื้อผ้าที่ ផ្សារนะครับก็คือตลาด ข้อสามนะครับឯងទៅជប់លៀង คุณไปงานเลี้ยง ថ្ងៃសៅរ៍នេះวันเสาร์นี้นะครับ ข้อสี่นะครับនៅផ្សារគាត់ដើរមើលអីវ៉ាន់นะครับ ที่ตลาดเขาเดินดูสินค้า ข้อห้านะครับ ជួបគ្នាពីរម៉ោងទៀតนะครับ เจอกันอีกสองชั่วโมง ข้อหกนะครับ ម៉ោងដប់ สิบนาฬิกานะครับ ដប់ប្រាំនាទីสิบห้านาที อันนี้ก็เป็นข้อข้อสองใช่ไหมครับ มีข้ออะไรเหลืออีกอ่าข้อสามนะครับ read this statement and turn them into question นะครับ ก็คืออ่านประโยคเหล่านี้นะครับ แล้วก็ turn them into questions ก็คือ เปลี่ยนมันเป็นคำถามนะครับ เป็นประโยคคำถาม อ่าเราก็ มาทำด้วยกันนะครับ ให้ท่านท่านลองทำเองก่อนก็ได้หรือว่า หรือว่าอะไรดี หรือว่าดูทำไปพร้อมๆกับผมนะครับ เขาให้ read ก่อนให้ถามก่อนอ่าให้อ่านก่อนเนาะ อ่าอันแรกนะครับ ក្នុងមួយអាទិត្យในแต่ละอ่า ในแต่ละอาทิตย์นะครับเมียนประปีทงไงมีเจ็ดวันนะครับ ทงไงจันนี้เกิดเตาศาลานะครับวันจันนี้เขาไปโรงเรียน ทงไงองเกียปรึกวันจันทร์ตอนเช้ามะขยมตุ่มเนแม่ผมว่างนะครับ ทงไงอาทิตย์เกิดจิ ตุกตุก วันอาทิตย์นะครับเขาขี่ตุกตุก ลักษณะเหมือนกับออกไปขับรถตุกตุกเพื่อทำมาหากินนะครับ รับไปเป็นขับรถรับจ้างในตอนวันอาทิตย์นะครับ ทงไงพุธนะครับเกิดจวบกรัวซาทงไงพุธวันพุธนะครับเขาพบกับครอบครัวนะครับ เปลทงไงตรองตอนเที่ยงตรงนะครับขยมเตาเนาการิยาลัยนะครับผมอยู่สำนักงานนะครับการิยาลัยนี่คือสำนักงาน อ่ะก็ เปลี่ยนมันเป็นประโยคคำถามนะครับ ก็ตั้งตั้งประโยคคำถามได้หลายแบบแบบง่ายสุดคือ yes no question เนาะแต่ว่า เดี๋ยวผมก็จะลองตั้งโดยใช้พวก ดับเบิลยู เอช question ต่างๆคือถามรายละเอียดนะครับเช่น อ่ากระน้องมวยอาตึดนะครับเมียน ปนมานทงไงใช่ไหมครับ ในหนึ่งอาทิตย์มีกี่วันนะครับก็อ่าลองถามดู เมียนปนมานทงไงนะครับเปลี่ยน เครื่องหมายปยานเป็นเครื่องหมายคำพูดเครื่องหมายคำถามนะครับ ข้อสองนะครับทงไงจันนี้เกิดเตาศาลานะครับ วันจันนี้ เขาไปโรงเรียนอ่ะก็ลองตรงนี้จากเตาศาลาก็คือเตา นาใช่ไหมครับไปไหน ทงไงจันนี้เกิดเตานานะครับวันจันนี้เขาไปไหนนะครับ ข้อสามนะครับทงไงองเกียปรึกมะขยมตุมเน เราอาจใช้คำว่าเปลนาก็ได้ว่าว่างแม่ว่างตอนไหนเปลนา อ่ามะ มะต้องเติม ปะเตาะมวยไหมผมไม่แน่ใจเนี่ยอ่ะ โอเคเขียนตามข่าวไปก่อนมะขยมมะโลกแม่คุณนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนสรรพนามนิดหนึ่ง ตุ่มเน เอ่อ เมื่อไหร่ที่แม่คุณว่างนะครับคำตอบคือ ทางไงองเกียปรึกนะครับวันจันทร์ตอนเช้านะครับ ข้อสี่นะครับทางไงอาตึดเกิดจิตุกตุกนะครับ อ่าก็ จะถามว่าวันอาทิตย์เขาทำอะไรนะครับ ทางไงอาตึดเกิดทเวอร์ เอาเว้ยนะครับ วันอาทิตย์เขาทำอะไรนะครับเกิดจิตุกตุกก็คือ เขาขับตุกตุกนะครับ ข้อห้านะครับทางไงพุธเกิดจวบกลัวซ่านะครับ อ่า โอเคอ่าเราถามว่าพบกับใครก็ได้เนาะ ทางไงพุทธเกิดจบนอ อ่านอเนี่ยนาก็ได้อ่า เขาพบกับใครนะจะใช้คำว่านอนาก็ได้แต่มันก็เป็นทางการเนาะ ถัดมานะครับเปลทางไงตรองขยมเตากริยาไลนะครับ อ่า เราอาจใช้คำว่าเปลนาก็ได้นะถ้าอยากถามเวลาเนาะ เปลนาโลก อ่า เปลนาโลกโนอ่าโนอันนี้คำว่าโนไม่ได้ไม่ได้อ่า อ่านว่าเตานะโทษทีโน ประโยคนี้คือเปลทางไงตรองขยมโนการิยาไลตอนอ่าตอนเที่ยงตรงนะครับผมอยู่สำนักงานนะครับ คำถามก็คือเปลนาโลกโนการิยาไลนะครับ เวลาไหนที่คุณอยู่สำนักงานนะคำตอบก็คือทางไงตรองนะครับ อ่ามีอีกไหม อ่าจบแล้วครับต่อไปก็เป็นบทสนทนาใหม่ละ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។